สวัสดีครับผมพิเชษสมบัติผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพรักษ์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเรียกว่ารีวิวรถที่ ขายดียอดขายอันดับหนึ่งของในกลุ่ม PPV บ้านเราครับหรือว่า SUV บ้านเราครับ นั่นก็คือ FORTUNER นะครับปกติก็จะรีวิวตัว Leader G นะครับวันนี้ลูกค้าก็อัปเกรดมาเป็น Leader V นะครับแล้วก็มีการตกแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาแนะนำข้อมูลให้ลูกค้าได้รู้นะครับสำหรับ Toyota FORTUNER นะครับ 2.4 Leader V นะครับจะมีรุ่นย่อย 2 รุ่นก็คือ 2.4 Leader V 4x2 ขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง แล้วก็รุ่น 2.4 Leader V นะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับตัวนี้สำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นของเกรด V นะครับ 2.4 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเรามาดูกันว่าสไตล์การตกแต่งของลูกค้าคันนี้นะครับมีการอัปเกรดแล้วก็ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างให้รถคันนี้ดูดีมีสไตล์ในของ แบบฉบับของ FORTUNER นะครับคันนี้นะครับก็คือลูกค้าจะแต่งในสไตล์ของตัวแบบออฟโรดนะครับมีการ ติดตั้งนะครับชุดกันชนด้านหน้านะครับเรามาดูเลยชุดกันชนด้านหน้านะครับจะเป็นตัวของ GR Sport นะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาให้ พ่นสีเป็นสีดำเงานะครับเพื่อเพิ่มความดุดันของตัวรถเพิ่มขึ้นมาโดยจริงๆแล้วถ้าเป็น ชุดชายล่างของ กันชนหน้าของ GR Sport เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวชายล่างจะเป็นสีขาวนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกคือลูกค้าเขาต้องการความดุดันนะฮะก็คือพ่นเป็นสีดำเงาให้ลูกค้าแล้วก็กรอบไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็มีการ เป็นปรับเป็นสีดำทั้งหมดเลยโดยปกตินะครับ ตัวครีบหรือเขี้ยวเนี่ยจะเป็นสีขาวหรือว่าสีแดงตามตัวรถอย่างนี้ครับผมอันนี้ก็คือพ่นดำเพิ่มความดุดันให้กับรถนะครับแล้วก็สิ่งที่ มีการติดตั้งเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมี โลโก้แก้วด้านหน้านะครับผมโลโก้แก้วด้านหน้า นะครับให้ ความหรูหราเพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนกับตัว GR Sport หรือว่า Legender รุ่นท็อปเลยนะครับผมเรามาดูกันต่อนะครับผมแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ ไฟหน้า เอาของ Legender นะครับมาใส่เลยนะครับผมก็คือไฟก้างปลาที่ภาษา เราจะเรียกว่าไฟก้างปลานะครับ อันนี้คันนี้ผมก็จะติดตั้ง เวลาผมติดตั้งไฟหน้า Legender ให้ลูกค้านะครับ ผมจะใส่ตัวปรับระดับให้กับลูกค้าพร้อมด้วยเสมอเพราะว่าจะช่วยปรับระดับ ไฟการส่องของไฟด้านหน้าให้มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับผมตรงนี้เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ในแนวออฟโรดที่ผมพูดเมื่อตะกี้ว่าลูกค้าเนี่ยมี request มาเลยว่าผมต้องการรถทรงนี้แบบนี้ก็ทางผมก็จัดให้ได้เลยนะครับ ก็คือ ด้านหน้านะครับล้อชุดล้อแม็กนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัวT37 หยดแดงนะครับ พร้อมกับตัวยางนะครับ สายออฟโรดนะครับ ก็คือ Toyota Open Country RT นะครับผมคือเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับ match กับรถคันนี้ว่าคันนี้หล่อขึ้นจริง ๆ นะครับผม เรามาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ สีหลังคานะครับ หลังคากระจกมองข้างนะครับ ก็พ่นนะครับ พ่นเป็นสีดำนะครับ สีก็คือเกรดเดียวกับที่พ่นLegender นะครับผมตรงนี้นะครับผม ซึ่งลูกค้า หลาย ๆ ท่านถามทักมาใน YouTube ใน LINE ตลอดว่าผมทำสีหรือว่าผม wrap หลังคานะครับ คือทำสีนะครับ การทำสีหลังคาเนี่ยข้อดีของการทำสีตรงนี้คือ อายุการใช้งานของสีอ่ะมันจะยาวนานครับผมส่วนการ wrap หลังคาเนี่ยนะครับ จากสภาพภูมิอากาศบ้านเราความร้อนบ้านเราทำให้อายุการใช้งานของฟิล์มไอ้ wrap หลังคามันสั้นลงนะครับ ก็เลยทำเป็นแบบเนี้ยใช้งานได้นานแล้วก็เหมือนกับรถที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เรามาดูอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ที่ให้หลักๆก็คือจะมีกันสาดข้างนะครับ ผมของโตโยต้าแล้วก็กรอบรองของโตโยต้านะครับ กรอบรองก็เลือกลายได้ลูกค้าอยากได้เป็น Kevlar เป็นแบบโครเมียมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมตรงนี้ก็คือเลือกได้เลยเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ผมด้านหลัง นะครับผม สำหรับเกรด V แนะนำนิดนึงก็คือคิ้วโครเมียม ตัวนี้ก็จะเป็น ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยครับ เป็น ตรงนี้นะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับ นอกจากโลโก้แก้วด้านหน้าแล้วก็คือมา มีโลโก้แก้วด้านหลังนะครับ ผมงาน part แท้ของโตโยต้าเลย แล้วก็ ด้านบนนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆ เราจะไม่รู้ว่า จริงๆ รุ่น GR Sport ตัวท็อปสุดเนี่ยตัวสปอยเลอร์ครับมันจะเป็นสีดำ two-tone นะครับ ด้านบนดำด้านล่างก็จะเป็นสี two-tone กับตัว body รถนะครับถ้า body รถสีขาวก็จะเป็น สีขาวสีแดงก็จะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ชายล่างนะครับผมชายล่างก็จะเป็น diffuser ของ GR Sport แท้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับคือตัว GR Sport Diffuser ที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาก็คือตัวสังเกตนะครับ ตรงเนี้ยครับเขาเรียกว่า น่าจะเป็นภาษารถแข่งครับ ตรงนี้ diffuser เป็นช่องๆนะครับ ตรงนี้คือให้อารมณ์สปอร์ตเท่ดุดันเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับรุ่น V นะครับ ก็คืออุปกรณ์มาตรฐานก็จะมี ฝาท้ายไฟฟ้าโรงงานมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ รองรับระบบ kick sensor ได้นะครับ โรงงานจริงๆ โรงงานเนี่ยไม่ได้ติด kick sensor มา แต่ก็สามารถสั่ง part เป็น kick sensor มาติดเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ติดตั้งโลโก้ GR Sport นะครับ คือเราก็พยายามแต่งให้เหมือนกับ GR Sport มากที่สุดนะครับ ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมพูดถึงสเปครุ่น V เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับรุ่น V นะครับ ที่อุปกรณ์มาตรฐานเพิ่ม จากเกรด G ครับเกรด G อุปกรณ์มาตรฐานก็คือ RCTA BSM อะไรอย่างเงี้ยก็มีมาเพิ่มอยู่แล้ว แต่ว่าเกรด V ก็คือนอกจาก อุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยที่เพิ่มมาแล้วก็คือจะมีนะครับกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มขึ้นมา Cruise Control นะครับ คิ้วโครเมียม แล้วก็ตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือจะมีรุ่น V ครับกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ตัวไฟเพดานจะเป็นแบบ LED นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มความหรูหรามีระดับ ให้กับรถนะครับตรงนี้นะ Cruise Control นะครับผม ตรงนี้นะครับ ตัวพวกนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ อันนี้คือปรับ 5 ระดับเวลาปรับไฟหน้านะครับผม ก็ตัว parking sensor ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ตัววิวของกล้องนะครับผมเรียกว่าอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ความปลอดภัยก็ติดตั้งแทบจะครบถ้วนเลยนะครับตรงนี้ นะครับสำหรับการออกรถในเมื่อเรามาชมรถ หล่อๆเท่ๆนะครับ มาดูว่าการออกรถรุ่นนี้นะครับ ออกรถคือปกติผมทำแคมเปญอ่ะผมจะทำแบบ ลูกค้าสามารถออกรถได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าขายฝันแบบทำแคมเปญไปแล้วลูกค้าไม่สามารถที่จะออกรถได้นะครับตัวนี้แคมเปญนะครับ มาตรฐานจริงๆก็คือ ฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้น 7,000 บาทนะครับสำหรับเงื่อนไขลูกค้าก็คือนะครับ ก็จะเป็นลูกค้านะครับ ทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนอายุงานเกิน2ปีขึ้นไปหรือว่าถ้าตำแหน่งผู้จัดการก็1ปีขึ้นไปนะครับหรือว่าเคยครอบครองรถมาก่อนนะครับ2ปีขึ้นไปก็สามารถ ใช้แคมเปญนี้ได้นะครับผม นะครับ ส่วนแคมเปญที่2นะครับก็คือถ้าลูกค้าต้องการ ไม่อยากจะแต่งรถเลยอยากได้รถเดิมๆนะครับก็คือเราก็จะมีแคมเปญดอกเบี้ยถูกให้นะครับก็คือดอกเบี้ยต่ำสุดณปัจจุบันนี้นะครับอยู่ที่ 0.89 ครับคือดาว 25% ผ่อน 48 เดือนขึ้นไปก็จะได้ดอกเบี้ยต่ำสุด 0.89 นะครับตรงนี้ ก็คือสามารถทำแคมเปญให้กับลูกค้าได้แต่ว่าอาจจะไม่ชอบตกแต่งก็คือชอบดอกเบี้ยถูกชอบรถเดิมๆก็จัดให้ 0.89 ได้นะครับผมแล้วก็แคมเปญนะครับที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับ เดือนนี้นะครับก็คือจะเป็นแคมเปญถ้าลูกค้าทำงานในกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนโตโยต้านะครับผมหรือว่าจะเป็น dealer staff อย่างเงี้ยครับก็คือจะสำหรับ Fortuner ก็สามารถเข้าร่วมแคมเปญนะครับ ตัว ซัพพลายเออร์โตโยต้าแล้วนะครับผมส่วนเรื่องแคมเปญโปรโมชั่นเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ในตัวหน้า ตัว เรียกว่าหน้าคลิปนะครับผมนี้ให้ว่าลูกค้าได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ นะครับเรียกว่าออกรถ Fortuner นะครับออกรถง่ายพร้อมตกแต่งก็ ลูกค้าทักมาได้นะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับก็คือโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์หรือID Line 0863344827 นะครับหรือว่าจะเป็นเพจโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับก็คือทักทายมาได้นะครับก็คือ ตัวแคมเปญนี้ก็คือจัดให้เต็มที่พร้อมแต่งคือลูกค้าออกรถกับ ทางโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์ผู้จัดการพิเชษสมบัติก็คือแต่งรถ ให้ตามใจลูกค้าในการใช้งานครับออกรถง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับมีไฟแนนซ์บริการ ถึงที่นะครับผมก็คือทั่วประเทศเรามีไฟแนนซ์บริการเซ็นสัญญาทำสัญญาถึงที่บ้านครับหรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาอย่างเงี้ยก็คือหลังจากทำสัญญาเสร็จก็สามารถ มีบริการรถสไลด์นะครับ สามารถส่งนะครับส่งได้ถึงหน้าบ้านของลูกค้าเลยนะครับตรงนี้ส่วนแต่ว่า ค่าบริการรถสไลด์ก็ตามระยะทางนะครับแต่ว่าผมก็จะมีเรทพิเศษให้สำหรับลูกค้าแล้วถ้า จะให้เราส่งรถคือพูดง่าย ดูแลลูกค้าโดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาโชว์รูมก็ได้ก็คือเรามีบริการทำไฟแนนซ์ถึงที่บ้านลูกค้ารถถ้าไม่สะดวกมารับ มีรถสไลด์ ส่งถึงที่ได้ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเรื่องการบริการลูกค้าเราทำให้เต็มที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับออกรถที่นี่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับสำหรับการออกรถนะครับพร้อมตกแต่งการใช้งานแล้วก็ตกแต่งในสไตล์ที่ลูกค้าชอบนะครับผมจัดให้เต็มที่นะครับเงื่อนไขรายละเอียดทักมาคุยกันได้นะครับผมตรงนี้รับรองดูแลแล้วก็บริการให้ลูกค้าได้อย่างประทับใจแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีรถที่มีสไตล์การตกแต่งที่เรียกว่าดูดีมีสไตล์ที่ไม่ซ้ำใครเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวผมก็จะมา รีวิวให้ลูกค้าได้ฟังให้ดูนะครับการ ตกแต่งรถนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับผม